ดีจ้าทุกคน <laughs> ป้ายาจะเอาแหนแดงผสมอาหารให้หมู โอ้ให้งัวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ผสมอาหารไอผสมอาหารผสมห้ำแหนแดงที่เราตักมาเนาะก็ได้เวลาให้งัวแล้วจ้าแห้งแล้วจ้านี่ ชุบนี่เห็นไหมยกได้แล้วนี่ เบาเห็นไหมนี่ เบาน้ำออกหมดแล้วบัดทีนี้เราก็จะมาผสมรำเนาะจ้ะเนาะให้งัวเฮาตัว นัวของหมัก จ้า รำสักกระแป้งหนึ่งก็เลยทุกคน อันนี้เป็นรำหยาบด้วยจ้ะ รำหยาบไม่ใช่รำละเอียด รำหยาบ เราจะใส่กระแป้งหนึ่งไปเลยเนาะจ้ะ มันจะมีรำหยาบรำละเอียด รำอ่อนนะเขาเรียกรำอ่อน รำอ่อนรำแก่อย่างนี้แหละป้ายาเรียกรำอ่อนรำแก่ เฮ้ยแท้ เอาแบบ จุกๆไปเลยนะฉ่ำๆไปเลยจ้ะแหนแดงเราค่อนข้างเยอะ นี่ เออ พอกระแป้งหนึ่งจ้า เพื่อเพิ่มความหอมให้เขาหน่อยจ้ะเนาะ ของทุกอย่างมันก็ต้องมีส่วนผสมของเขาเนาะเฮ้ โอ้ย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  ขวมทึบซะละ นี่ หลายเติบเด้อแหนแดงป้ายา หน้าแรงเนาะหน้าแรงต้องทำใจนิดหนึ่ง เพียงแต่ว่าไม่ให้เขาตายก็พอโอ้เสือเปื้อนเบิดเสือป้ายาเปื้อนเบิด เสือเปื้อนเดี๋ยวก่อน ขออนุญาตถลกแขนเสื้อก่อนนะคะ คราวนี้เราก็จะเอารำจ้ารำจ้าใส่ไปเลย ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยจ้าทุกคน หนึ่งกระแป๋งดำ หนึ่งกระแป๋งดำ เพื่อเพิ่มความหอมเนาะค่ะเนาะ เพื่อเพิ่มความหอมให้งัวเนาะ ชุบ คราวนี้เราก็จะมา คนคุเลคุเลอย่าคนแรง คนแรง ลำปิว เข้าจมูกจ้ะ คันเด้อนี่คายเด้อเนี่ยลำน่ะ นี่ คนโคเลโคเลให้เข้ากัน โคเลโคเลเหมือนเรา อะไรนะ ไปซื้อเฟรนช์ฟรายเราก็ทำให้อย่างเงี้ยเขย่าโคกโคกโคกอันนี้ถ้าเขย่าได้ก็จะเขย่าเลยเนาะ คนให้ลำ เข้าทั่วถึง แหนแดงเนาะ โอเค ลำให้ลำเข้ากันกับแหนแดงนะจ๊ะเนาะ คนไป คนไปไว้หก อย่าหกสิจ้ะ อย่าหกสิมันจะไม่พอ นี่ เหมือนอะไรนะเขาเรียกเหมือน เข่าโรยงาน่ะนะ <laughs> แซ่บแซ่บ วัวได้กินแล้ววัวก็จะ หนละหวยนะคะ อยากค่ะ แล้วนี่พูดนะ มากินเด้ เหมือนเขาโรยงา งาขัวที่เขาตำเนาะจ้ะเนาะ โอเค เดี๋ยวเขาจะแบ่งไปสองท่อน เพราะว่างัว มันจะญาติกันเนาะ มันจะแย่งกันนะ นี่ โอเคจ้า บัดทีนี้เขาก็จะไปเอางัวเด้อ บัดทีนี้เด้อ จะไปเอางัวแล้วนะจ๊ะ ตากล้องมาช่วยเอางัวสิคะ ไป ไปเอา เอางัวมาแล้วจ้า อันนี้น้อง เอางัวมาเลย ใจเย็นๆลูก อย่ากิน อย่ากิน อย่ากินเร็ว อย่ากินคำโป่ง มันสิติดคอแหม เออ น่ะ เห็นไหม บอกแล้วไม่เชื่อ มันสิติดคอ หนูจะกินเยอะลูก อย่ากินคำใหญ่ กินคำเล็กๆ ไม่ต้องกลัวว่าใครเขาจะญาติ ไม่มีใครแย่งหรอกนะ เดี๋ยวก่อน เอานี่ขวดให้เขาก่อน อ่ะ ตักไหนใช้นั่นไปไหนได้ล่ะ ป้าเอาไปไหนอีก ป้าเอาไปวางไว้ไหนล่ะ
ที่ตักอยู่นั่นน่ะ
ไม่มี
ไปไหนเนาะ
อยู่นี่เหรอ เดี๋ยวให้ตักให้ อย่ากิน อย่ากินคำใหญ่เด้ มันจะติดคอลูก เออคำเล็กๆ ไม่มีใครหยาดหรอกนะ เขาชอบชอบเลยตัวนี้ เขาชอบมากเลยตัวนี้ ใครไม่กินก็ช่าง กินคนเดียวแม่เขาว่า กินคนเดียวเอง เนาะ ใครไม่กินก็ช่างนะตะวัน โอ้เนาะ เพชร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 ไม่ใช่ตะวัน เดี๋ยวหยิบเทียบทายเบิ้ง คุณนะ สูงแล้วค่ะ สูงเท่าปยาแล้ว <laughs> สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับพ่อลูก สวัสดีครับก่อน <laughs> อย่ากินเยอะ อย่ากินคำใหญ่ อย่ากินคำใหญ่ มันจะติดคอเนาะ คำน้อยๆ ไม่มีใครแย่งนะจ๊ะ เธอกินคนเดียวเธอนะ เธออย่ากินคำโป่ง มันจะติดคอ ค่อยๆกิน แต่ว่าแหนแดงเขามีน้ำเนาะ เอาพิงกี้ พิงกี้ก็อยากเข้ากล้อง <laughs> แหนแดงเขามีน้ำในตัวเขาเนาะ ไม่เป็นไรหรอกจ้า กินดีดีทุกคน มีเท่าไรให้เท่าไรไม่เคยพอ อันนี้เป็นแค่ให้เขาเสริมหลังจากที่เขากินยาเนาะ นั่นบอกแล้วว่าจะกินคำใหญ่ ไม่ยอม ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้ เอาใหม่จ้ะ <laughs> เอาใหม่จ้าเอาใหม่จ้าเวลาหนูกินนะอย่ายุ่งหนูนะ อย่ายุ่งหนูนะกินนะ น้องกันนะ <laughs> เนาะเห็นเขากินแล้วแบบโอ้โหมีแรงมีแรงอยากทำให้เขากินนะเนาะ เออ แต่ว่าต้องทำใจนิดหนึ่งเนาะแหนแดงหน้าแรง เดินช้าจ้าทุกคนสงสัยแดดร้อน และสแลมปยาก็ไม่ได้ว่าสแลมแบบดีเนาะเป็นตะข่ายเขียว มันกันแดดได้ค่อนข้างน้อยเปอร์เซ็นต์มาก ก็เลยต้องรอ ไม่เป็นไรล่ะเอาพยุงเขาไว้ไม่ให้เขาตายแค่หน้าแล้งพอเนาะเดี๋ยวเราไป เอาช่วงหน้าฝนหน้าฝนจะหลาย พอหน้าฝนหลายปุ๊บเขาค่อยให้เขาอย่างเต็มที่ เนาะจ้ะ ตอนนี้เขาก็จะ เราก็จะค่อยๆ อันนั้นให้เขาหน่อย ค่อยๆตักเขาออกหน้าแรงเนาะ เดินช้านิดหนึ่งไม่เป็นไรเอาพยุงแค่ไม่ให้เขาตาย เดี๋ยวหน้าฝนเราก็ ขยายออกใหม่ เนาะจ้ะ ก็จะมีอย่างนี้แหละก็เหมือนผักนะเนาะมันจะ ถ้านาแล้งมันก็จะมีผักบางอย่างที่ชอบแล้งเนาะ ส่วนหน้าหนาวก็จะมีผักบางอย่างนี่แหละชอบหนาวเพราะว่าถ้าเป็น หน้าหนาวปุ๊บ ผักที่ชอบหนาวเขาก็จะงามงามพุ่งอย่างเป็นพวกไอ้ ตังโอแล้วก็ ผักชีหูกระต่ายเนาะแล้วก็ผักชีใส่ก๋วยเตี๋ยวบ้านเราเนาะนั่นน่ะ อันนั้นถ้าว่าหนาวนะเขาพุ่งดีดีจ้ะ งามก็ผักบุ้งจีนหนึ่ง เนาะ ส่วนแหนแดงนี่ปยาพึ่งทดลอง ก็เลยยังไม่ค่อยเข้าใจก็เขาก็หนาแรงเนาะ แต่ยังว่าเลยเขาโดนแดดหลายถ้าว่าโดนแดดไม่จัดน่ะ ได้อยู่ ได้อยู่จ้ะ ถ้าเป็นสแลมหนาๆนะ น่าจะโอเคอยู่ พอแดด หนาแรงค่อนข้างร้อนมากไม่ใช่ค่อนข้างร้อนร้อนเลยแล้วจ้ะตอนนี้มันแค่เดือนอะไรเดือนพฤศจิกาเนาะยังไปเดือนธันวาอีกเดือนธันวาช่วงนี้มันเป็นช่วงหนาว แต่ทำไมอากาศไม่หนาว จะไป มกรากุมภาเนี่ยยังมาลุ้นกันอยู่เลยว่าจะไปยังไงต่อเพราะว่าขนาดเดือนพฤศจิกากับธันวายังขนาดนี้เนาะ ถ้าไปมกรากุมภามีนากว่าจะถึงเมษาอีกอ่ะปยาก็หวั่นเลยว่าแหนแดงเขาจะไปได้ยังไงเนาะเพราะว่าปยาไม่มีสเลม ขนาด แบบจะกักแดดได้ สัก50-60%ก็ยังดีนะอันนี้จะได้ประมาณสัก10-20%จะได้บุบุ เป็นตะข่ายเขียวแม้มันบ่แม่นสแลมเนาะ อย่ายกสูงสิลูกมันหุยแม่มันหุยแม่ มันหุยเด้อที่รักมันหุยนะจ๊ะ โอ้หลาย ปกติตัวนี้กินแป๊บเดียวหมด อันนี้ค่อนข้างจะหลายเนาะ ป่านนี้ยังไม่พอครึ่งเลย <laughs> เต็มที่วันนี้ก็กินหญ้าเสร็จก็นอนพักผ่อน กินอันนี้เสร็จก็นอนพักผ่อนนะจ๊ะเนาะ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ป้ายาก็จะพอแค่นี้แหละเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวทุกคนจะรำคาญเนาะ คุยกับงัวป้ายาเริ่มคุยกับงัวได้แล้วคุยกับพระอาทิตย์คุยกับนกคุยกับงัว จ้าแค่นี้แหละจ้าสำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย หอมทีดิหอมทีดิ <laughs> ยืนนิ่งด้วย <laughs> ตอนกินนี่เล่นได้ เขา